อยากฟังเสียงนิ่มๆแต่ทางทางปั๊มขออนุญาตไปครับเขาไม่ให้เบิ้ลนะครับ เอาฟังเสียงดู ไอใส่ฮะ สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับดันโลล้านนานะครับเราอยู่ที่อำเภอดอยสะเก็ดนะฮะก็วันนี้ฝนตกครับเมื่อกี้ถ่ายไป นะครับเต็มเต็มล้นฝนนะครับเดี๋ยวจะมาถ่ายอีกคันหนึ่งนะครับเป็น แอล เอส ที่ เอ่อหลายคนนะครับบอกว่าให้ถ่ายเพิ่มว่ามี แอล เอส อีกไหมผมอยากดูนะครับอันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> มาเจอเจ้าตัวนะฮะก็ชื่ออะไรครับ
นพดลครับดลครับ
นพดล ดลนะครับเคยเรียนเทคโนด้วยกัน
เทคโนครับครับ
นะฮะเมื่อกี้ได้เจอแล้วก็ตกใจนะฮะ <laughs> อันนี้เป็นรถใครครับนนท์ครับ
รถพี่ชายครับ
โอ้รถพี่ชายครับก็เป็น
ครับ
แต่งเขาเรียกว่าสไตล์ไหนครับตัวนี้
สไตล์รถทิปครับ
รถทิปเลยนะครับยางหน้าโต หน้านี่เท่าไหร่ฮะ
สองสองสองห้าครับ
สองสองห้านะฮะ เอาเรื่องแล้วก็เมื่อกี้ พี่ๆเขาบอกว่ามีพี่อยู่กรุงเทพใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วไหลนี่ก็คือส่งจากกรุงเทพมาใส่
ใช่ครับ
อืม คือแล้วทำไมรถนี้ถึงอยู่ที่เชียงใหม่ฮะ
อ๋อเป็นพี่ชายครับพี่ชายส่งมาให้ทำครับ
ส่งมาให้ทำ
ครับ
แต่พี่ชายอยู่กรุงเทพแต่เราอยู่ตรงนี้
ใช่ ใช่
แล้วที่นี่เขาเล่น แอล เอส กัน
ครับ
อ๋อเราเลยทำแล้วก็เดี๋ยวบอกอะไรแต่งที่เราแต่งไปหน่อยฮะ
อ๋อก็คือ
ปั๊มบน
หลายจุดเลยครับเนี่ย
ปั๊มบนนี่ของอะไรฮะแมมโบ
แบมโบ้ครับ
อินเตอรี่
โลโก้ขาวเนี่ยครับ
โลโก้ขาวก้านยาวโหยาวมากนะ
ครับ ก้านเดิมครับ ก้านเดิม
เดิมของปั๊มมันเลยใช่ไหมฮะแต่แต่ค่อนข้างยาวๆนะ
ใช่ครับเดิมปั๊ม ครับ
เป็นของบิ๊กไบค์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เออนี่แล้วก็พวกประกับฮะ
ประกับนี่ ที แซด ครับ
พีเซ
ครับ
อืมเหมือนของพวกรถสูตรเลยเนาะ
ใช่ครับ
อืม ตรงนี้ครับแล้วพวกหน้าไม้นี่ของแท้เดิมไหมฮะ
เดิมครับ
เดิมเลย
แท้เดิมครับ
นี่ฝนตกครับเมื่อกี้ โอเคแล้วก็อันนี้มันคือแฮนด์เลยฮะ
เออผมก็จำรุ่นไม่ได้
แต่มันเป็น
แต่ราคาสูงอยู่ครับแฮนด์รถบิ๊กไบค์ครับ
ราคาสูง อืมอ๋อของบิ๊กไบค์มาใส่เลย
ใช่ครับ
นี่นี่นี่โอเค แล้วก็พวกแผงคอก็เดิม
ใช่ครับเดิม
คอเดิมแล้วก็ชุดชุดสีครับโดน
ชุดสีแท้เบิกครับ
แท้เบิกเลย
แต่ทำสีใหม่ครับ
ทำสีเพราะว่าเพราะว่าของแท้มันไม่มีสีครบละคือเราต้อง
ใช่ครับ ครับ
หาเบิกอาจจะเป็นสีเขียวบ้างสีแดงบ้างใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
ก็แต่มาทำสีใหม่แต่แท้
ครับแท้ทุกชิ้นเลยครับ
แพงแพงไหมครับแบบนี้
อ๋อราคาเอาเรื่องอยู่ครับ
เอาเรื่องอยู่
ครับแค่ทำสีก็หกหกพันห้าแล้วครับ
นี่ ทำสีหกพันห้า
ครับ
ชุดสียังไม่นับนะฮะก็ในหลักหมื่นเนาะ รวมกันนะครับแล้วก็พวกชกชกชกหน้าเป็นยังไงครับ
โช้คหน้าเดิมครับ
เดิมแต่ ทำสี
ทำอ่า powder coat เอาครับ
พาราโค้ด
ครับ
อันนี้เขาเขาเรียกว่าสีอะไรฮะ
เอ่อสีบอลครับ
บอลแต่ไม่เงานะ
ครับ ครับ
อืม
สีเดิมโรงงานครับ
เดิมโรงงาน
ครับ
แล้วปั๊มปั๊มล่างฮะ
ปั๊มล่างนี่สี่ pot
สี่ pot
เบมโบสี่ pot ครับ
แมมโบสี่ pot ล้อเป็นของอะไรครับ
อ๋อ ดี ไอ ดี ป้ายลุงครับปีเก่า
ปีเก่าทำสีไหม
ครับ เดิมครับ
เดิม
ครับ
โอ้นี่ แต่จริง ดี ดี มันต้องรถยุคนี้เนาะ
ครับ
เมื่อก่อนเขาใส่กัน แต่เป็นเป็นล้อที่ตอนนี้มันค่อนข้างมันมันทนแต่มันมันหนัก
ทนครับ
หนักนิดนึง
ครับ
ที่ลองลองดูฮะ โอเคแล้วก็มาดูระบบหม้อน้ำฮะ บี อาร์ ดี นะฮะ
ครับบางมดครับ
ของ อ๋อบางบางมด
ครับ
นี่ค่อนข้างจะสวยคือพ่นพ่นมาเรียบร้อยแล้วก็พวกเครื่องฮะ
พวกเครื่องนี่โอเวอร์ฮอนเดิมครับ
เดิม
ครับ
ก็คาบูครับ
คาบูเคเคปาก ยี่สิบแปดครับ
ปากยี่สิบแปด ท่อ
ท่อแดงบางทรายครับ
แดงบางทรายทรงนี้
ทรงทรงเดิมครับ
ทรงเดิม
ทรงยึดพักเท้าเดิมครับ
ทรงเดิมแต่คือไล่ตรงนี้มันเป็นคอ
คอรี่ครับ
คอรีดออกมานะฮะ
ครับ
มันมันดูสวยอีกแบบผมไม่เคยเห็นทรงนี้เลยแต่ดูแบบมันเรียบง่ายดี ดูเหมือนจะจะเน้นต้นๆไงไม่รู้
อ๋อมันเป็นรีดๆนะครับ
เน้นไหม รีดๆเนาะ
ครับ
แล้วพักเท้านี่ก็
อ๋อสล็อตเฉยๆครับครับเดิม
สล็อต โชคหลังฮะ
ช่วงหลังแก๊สซี่ครับ
แกสซี่ สูงเท่าไหร่ครับพอรู้ไหม
สูงเอ่อ ถ้าจะไม่ผิด ไอตัวนี้สองสองร้อยสี่สิบครับ
สองร้อยสี่สิบแล้วคันนี้มีไอ้เขาเรียกมีภาษีด้วยเต็มเลยนะฮะ
มีครับเต็มครับ
เต็มโอ้คันนี้เต็มเลยนะฮะ ข้างหลังยังเป็นระบบดิส
ดิสอยู่ครับ
ดิส
จานจูปิเตอร์ครับแล้วก็
จานจูปิเตอร์
โลโก้แดงครับเบมโบโลโก้แดง
โอเคจูปิเตอร์ของยามาฮ่านะครับ แล้วก็ข้างบนเป็นเบาะของเอกใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้อันนี้นานยังฮะ
นานแล้วครับรุ่นแรกแรกเลยครับ
นานเนาะ เพราะ
สีขาว
ช่วงนี้ผมไม่เห็นของเอกเลยอะพวกรถรถแหวนเนาะ
ก๊อปเยอะมั้งครับ
เออใส่แบบตีเป็นแบรนด์ตัวเองหมดเลยแล้วข้างหลังฮะ
ข้างหลังนี่ กันตกนี่ของ ซี บี ครับ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ
อ๋อ
ครับ
แล้วก็ไฟหลังจะเป็นของรุ่นตัวแรกใช่ไหมฮะ
ของใช่ครับเดิมครับ
เดิมเลย โอเค ประมาณนี้นะฮะฝั่งนี้ ฝั่งนี้ซื้อที่ไหนฮะ
อันนี้สั่งทำครับเอาของเอาของแท้แล้วก็ให้เขาเจาะทำอันนี้ให้ครับ
เราสั่งทำ อืม
ครับ
เหมือนเนี่ยผมเคยไปซื้อที่ลำปางของโปรช็อปอะ เหมือนกันเลยอะ
อืมครับ
ใส่โนวา แต่มันสวยนะ
ครับผม
นี่ โอเคขาตั้งก็เป็นอลู
ครับขาตั้งอลูมิเนียม
ประมาณนี้ครับคร่าวๆคร่าวๆเลย ก็งบ ประมาณกี่บาทครับเนี่ย
ถ้าเริ่มทำครั้งแรกกับมาถึงตอนนี้ก็ประมาณสองสองกลางๆครับ
มันดูเหมือนเกินเลย
นะ
ดูเหมือนจะเกินอ่ะ
อันนี้อันนี้ไม่ได้คิดราคาช่างครับ
อ๋อ
อันนี้คิดประมาณราคาของ
เออ มีแต่คนบอกว่าผมคันเชียงดาวก็บอกว่าสองหมื่นบอกว่าราคาบอกเมีย โอเคแอบแอบสตาร์ทตั้งนิดหนึ่ง สตาร์ทเฉยๆ อยากฟังเสียงนิ่มๆแต่ทางทางปั๊มขออนุญาตไปครับเขาไม่ให้เบิ้ล เอาฟังเสียงดู ไอใส่ฮะ โอเคครับปิดได้เลยครับ ประมาณนี้ฮะ โอเคครับก็ขอบคุณมากครับเดี๋ยวไปคันอื่นต่อครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมครับ ครับผม ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวรอติดตามคันต่อไปนะครับ ค่อยๆรีวิวให้ดูครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ